สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ หัวหน้าจร๊ย เอารถขึ้นเสร็จก็เขาก็จะทำการ ทำทางให้เรานะ ทำทางลงครับ ด้วยความสามารถของเขานี่แหละ เราไม่ได้เจอกันนานครับเลยคิดถึงนิดหน่อย ตอนเอาขึ้นเราไม่อยู่ครับ เขาขึ้นไปไงเออเห็นไหม สุดยอดมาก เออต้องทำอย่างนี้แหละ เดี๋ยววันหลังจะเอา กาแฟมาให้ นะครับเจ้าฟันปีศาจครับ วิ่งกันสองคันครับคันเดียวก็ตักครับนี่คันนี้เราเคยวิ่งมาแล้วครับคันเดียวก็ตักสองคันก็ตักรถใหญ่ๆเงี้ยไม่กลัว ไม่กลัวขาดทุน คันเดียวก็ตักเนาะ วันนี้สองคันเนาะ สองคันก็ตักครับ เนี่ยคันใหญ่ๆไม่มีใครกล้าทำนะ สองคันตักคันเดียวก็ตักครับมี มีเจ้านี้เจ้าเดียวฮะ
น้ำมันห้าพันได้สามวัน
น้ำมันห้าพันได้สามวันก็วันหนึ่งได้กี่เที่ยวล่ะ สองคัน ถึงร้อยไหมคนละห้าสิบเที่ยว
เมื่อวานเมื่อวานได้ แปดสิบเที่ยว
แปดสิบเที่ยว <laughs> แปดสิบเที่ยว คันใหญ่ๆปกติ
เมื่อวานวิ่งสามคัน
เอาวันสามคันวันนี้สอง เคยไปวิ่งด้วยแล้วครับคันเดียวเขาก็ตักครับเฮ้ยไอซีนมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ซีนมันออกดิ ซีนนั่นน่ะ ซีนกระบอกอ่ะ อ๋อชั้นสองบ่ มีซีนออกมา อ๋อมีชั้นหนึ่งชั้นสอง โอ้ สุดยอดมากครับคันนี้ ไม่ไม่เคยมีใน ที่ไหนนะเขาทำครับ มีเจ้านี้เจ้าเดียวครับเรืองแสงเคหกิจหรือว่าหัวหน้าจร๊ยครับ อันนี้ก็ จะใช้สะดือครับ ปกติจะใช้ไม้ ใช้ไม้เนาะเอ้ย จะใช้ไม้ครับ ปกติเขาจะใช้ไม้ไม้ยูคาไม้อะไรนี่แหละเป็นสลัก อันนี้
โกงเห็นทำอะไรกับไอเซมครับ
ฮะ
พังกำแพงเขาบอก สร้างแท็กเตอร์เขาเลยกันล่ะ
<laughs> ฟังกันเอง มันขับไม่เป็นเนาะ สุดยอดเลยนะ ไหนอีกคันหนึ่งเหรอ เออมาแล้วครับอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับคันทะเลซ่าเขาว่าอย่างนั้น ทะเลทะเลซ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน ดูบ่อกัน น้ำออกนะ อันนี้ลึกประมาณสามเมตรครับ น้ำแตกกระจายเลย ขอให้ลูกน้องได้ทำงานครับเขาไม่ได้สนใจอะไรนะเลี้ยงลูกน้องสองคันก็ตักแล้วรถร่วมก็ไม่มี รถร่วมก็ไม่เอาครับรถร่วมจะเรื่องมาก นู่นนี่นั่น <laughs> มาบ้างไม่มาบ้าง <laughs> แล้วก็เที่ยวก็เดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็ว่าแพงประมาณนี้นะเขาก็เลยจัดของเขาหมดเลยมีทั้งหมด ตอนนี้ก็สี่คันแล้วครับ ก็คือเอารถบริษัททั้งหมดเลย รถร่วมไม่ต้องละ เดี๋ยวก็หาว่าวิ่งไกลถูกประมาณนี้ครับ เถ้าแก่ก็เลยไม่ต้องสนใจละ เอารถ บริษัทวิ่งหมดเลย สองคันก็ตักคันเดียวก็ตักครับ อันนี้ก็ หนึ่งคัน เมื่อกี้เสียบอย เนี่ยบางครั้งบางครั้ง บริษัทใหญ่ๆครับ จะจะไม่ใช้รถร่วม เพราะว่า บางครั้งวิ่งไกล รถร่วมก็ไม่มาสนใจครับ วิ่งไกลรถร่วมไม่สนใจเลยนะ เพราะว่า วิ่งไกล <laughs> ไม่ได้เที่ยว ถ้าวิ่งใกล้ๆเนี่ยโอ้ มาเต็มขบวนเลยครับ แต่วิ่งกับเจ้าเนี่ย ได้เที่ยวครับ ราคาก็ได้นะ ไม่มีโกงครับ บอกได้เลยครับ บริษัทนี้ เรืองแสงเคหกิจครับ เงินออกเป๊ะๆ เพราะว่าเราอยู่กับหัวหน้าจร๊ยประมาณ สองปีครับ ใส่ไม่เยอะนะ สามตักอุ้ยผสมลูกผสมแม่รังด้วยครับ ไปเด็กก้าครับ ดันตูดด้วย <laughs> อู้แต่ละคันนะรอบเขาเร็วหรือเปล่าไม่รู้ เหยียบอย่างเดียวครับกังฝุ่น อีกข้างหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ <laughs> น่าจะจมตรงนั้นแหละคอยดู เมื่อกี้เสียบอยเกือบจมครับ เรียบร้อย อุ้ย โอ้ อุ้ย ไม่จมเว้ย <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอดมาก จบทางนี้ไปไหนต่อจ้ะ ไปไหนต่อ หมดงานแล้วบ่ หมดแล้ว ไม่มีงานแล้ว จะจอดแล้ว แต่พูดแต่อย่างเงี้ยนะ ปกติเขาจะมีงานตลอด เดี๋ยวเราจะเอารถลงก่อน ทุบๆให้หน่อยวะ ให้มันดินมันในแน่นๆหน่อย เพราะ คันนี้มันหนัก เอาเมื่อกี้อะ ทุบๆให้หน่อย
ใส่ใส่ใส่เทใส่ตักไป
เฮ้ไม่ต้องเออทุบๆ <laughs> อ่าทุบให้หน่อยมันดินจม แล้วเอาขึ้นไปทำไมไม่รู้ ไม่มีงานทำวะ นี่ครับตรงนี้มันจะเละๆหน่อยครับ แต่ว่าไม่อยู่ อยู่ อยู่ไม่อยู่เนี่ยอยู่ที่คนทำงานนะ นายจร๊ยจะทรมานรถนิดหน่อยแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนั่งรออย่างนี้แหละ เกือบ
จะไป
เกือบครึ่งชั่วโมง
จะไปแถวบ้านตรงนั้นเลย
ว่า ตรงไหนจ้ะ
แถวบ้านตรงเลย
ว่า ไปเลย เดี๋ยวลุกมาปุ๊บก็จะถ่ายคลิปหัวหน้าจร๊ย ผู้รับเหมาก็จะมาแล้วครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย มาแน่นอนครับ <laughs> โหดมากเจ้านี้ เรารออย่างเดียวรอให้รถมาก่อนจะค่อยเอามอเตอร์ไซค์ออกไม่อย่างนั้นอันตรายครับ ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวให้รถมาก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ